สอง on สาม on สี่ on นะครับ หรือปิดทั้งหมด อ่าก็จะ off ทั้งหมดเลย แล้วก็เปิดทั้งหมด อ่า หลอดไฟก็เห็นว่าหลอดไฟติดทั้งสี่หลอดครับ อ่า ปิดทั้งหมด เปิด ปิด เปิด สวัสดีครับ Rocky DIY นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสาธิตการสั่งงานตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับ สี่ Channel ผ่านแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ก็คือ อ่าให้สามารถโชว์สถานะเปิดปิดที่ตัวจอ แอล ซี ดี Liquid Crystal Display ยี่สิบคูณสี่ ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Relay สี่ Channel เนี่ย ผมก็จะทำให้สามารถเปิดได้ทีละ Channel แล้วก็เปิดได้พร้อมกันทั้ง สี่ Channel อ่า แล้วก็ปิดพร้อมกันทั้ง สี่ Channel ได้ด้วยเหมือนกันก็คือจะมีอยู่ สาม สาม สถานะก็คือ เออ สี่ ก็คือสามารถเปิดได้ทีละ Channel ปิดทีละ Channel แล้วก็เปิดพร้อมกันทั้ง สี่ Channel แล้วก็ปิดพร้อมกันทั้ง สี่ Channel รวมแล้วก็จะเป็นก็จะเป็น สี่ สถานะนะครับผม โอเค อุปกรณ์ของเราก็จะมีตัว แอล ซี ดี Display ตัวนี้นะครับ ก็จะมีแล้วก็มีตัว Relay สี่ Channel ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Active Low นะครับ ก็คือถ้าไม่จ่ายไฟ Relay จะ on นะครับ แต่ถ้าจะถ้าจ่ายไฟเข้าไป Relay ก็จะ off นะครับ หรือว่าเป็นสถานะปกตินะครับ แล้วก็มีบอร์ดทดลอง breadboard นะครับ อันนี้จะเป็น ESP สามสิบสอง นะครับตัวนี้ แล้วก็มีตัวสาย jumper นะครับ ตัวนี้จะเป็นผู้เมีย อันนี้ไว้ต่ออต่อรีเลย์นะครับ ก็จะมี หก เส้นนะครับ ก็มี ground มีไฟ แล้วก็ที่เหลืออีก สี่ เส้นก็จะเป็นตัวสั่งงาน Channel นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น สี่ เส้นไว้ต่อตัว I square C นะครับของของตัวจอ แล้วก็ตัวนี้ก็ไว้ไว้สำหรับต่อไฟแยกแหล่งจ่ายนะครับ จากตัวบอร์ดนะครับนะ โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ ส่วนการต่อวงจรเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ อ่า ตัวมุมด้านบนของจอเช่นเคยนะครับผม หลังจากต่อวงจรเสร็จแล้วเราจะไปทำการเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะสั่งงานกันนะครับ โอเค ต่อวงจรกันเลยครับโอเคนะครับ วงจรก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ตามรูปของการต่อวงจรเลยนะครับ ตัวนี้ตัวรีเลย์เนี่ยครับ ผมก็จะใช้แหล่งจ่ายภายนอกนะครับ ห้าโวลต์นะครับ แล้วก็จะต่อกาวร่วมนะครับ เพราะว่าบอร์ดตัวนี้ อ่า คงดูแล้วน่าจะจ่ายไฟไม่เพียงพอนะครับ ไม่สามารถสั่ง อ่า on relay ได้นะครับ เดี๋ยวใช้แหล่งจ่ายภายนอกนะครับ อ่า ก็จะเป็นตัว ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปจ่ายแหล่งแหล่งจ่ายภายนอก โอเค เมื่อต่อวงจรเสร็จแล้ว เราก็จะไปดูโปรแกรมกันเลยนะครับ แล้วก็ไปดูการตั้งค่าแอปพลิเคชัน Blynk ครับ โอเคครับ สำหรับตัวโปรแกรมนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ก็จะประกอบไปด้วย หก เจ็ด แท็บนะครับ ที่ผมได้เขียนไว้นะครับ อ่า เขียนแยกเป็นแท็บเพื่อที่จะให้ดูเข้าใจง่ายนะครับ ก็หน้าหลักนะครับ แท็บหลักก็จะมีการประกาศไลบรารีนะครับ มาในส่วนของตัว y dot h Wi-Fi แล้วก็ Wi-Fi Client Secure แล้วก็ Blynk Simple E S P สามสิบสอง แล้วก็ตัวจอนะครับ Liquid Crystal Display อ่า ตัวนี้ก็เป็นจอ แล้วก็มีฟังก์ชัน timer ตัวนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีการประกาศโทเค็นนะครับ ของตัว Blynk แล้วก็จะเป็นชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัส Wi-Fi นะครับ อ่า แล้วก็จะมีการ ดี ดี อ่า define ขาของตัว E S P สามสิบสอง นะครับ มีอยู่ สี่ Channel นะครับ ก็จะเป็น จี พี ไอ โอ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า นะครับ ตัวนี้ ก็เขียนคอมเมนต์ได้เลยอ่า ก็มี สิบหก นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ จี พี ไอ โอ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า นะครับ มีอยู่ สี่ ขา แล้วก็จะมีการประกาศรับข้อมูลจากตัวแอป Blynk นะครับ มา อ่า ตัวนี้ผมให้เป็น ให้เป็นเท่ากับ หนึ่ง นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น หนึ่ง จะเป็นแบบ Active High นะครับ ในการเริ่มต้นของโปรแกรมเราจะไม่ให้ Relay on นะครับ ก็คือจะให้ให้ Relay off นะครับ แต่ถ้า อ่า Relay อ่า ที่ทุกท่านใช้นะครับ เป็นแบบ เป็นแบบ Active High ก็ให้เป็น ศูนย์ นะครับ แต่ตัวนี้เป็น Active Low ก็เลยให้เป็น หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน Open All ก็คือเปิดทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ตัวแปร แล้วก็ Close All ก็เป็นการปิดทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็จะมาเป็น void setup นะครับ ก็จะมีการ connect Wi-Fi นะครับ มีประกาศขา relay เป็น output นะครับ แล้วก็เป็น high เหมือนกันนะครับ อ่า ก็จะเริ่มแล้วให้ อ่า ให้มีการปริ้นออก LED นะครับ เริ่มต้นว่าทำการ connect Wi-Fi ครับ ถ้า connect สำเร็จแล้วก็จะมาเคลียร์จอ LED ออก แล้วก็จะเริ่มเข้าหน้า อ่า หน้า หน้ารันของโปรแกรมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค ส่วนแท็บที่สองก็จะเป็นคำสั่งปิดทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าดูใน แอปพลิเคชัน Blynk นะครับ เนี่ยครับในแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ก็จะมีปิดทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ อ่า ก็จะเป็นการสั่งในตัวโปรแกรมนะครับ ที่ว่ารับค่ามา close all ก็คือรับค่ามาเป็นหนึ่งนะครับ เป็น high เป็น high ก็คือปิดนะครับ เมื่อ close all เท่ากับหนึ่งนะครับ ตัวรีเลย์ทุกตัวก็จะปิดนะครับ แล้วก็จะส่งค่า label ตัวนี้ครับคำว่าปิดตัวนี้ครับ มาที่ตัว ตัวนี้ครับ แต่ละ channel นะครับ ก็จะมีบอกว่าเปิดหรือปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะส่งมาแบบเปิดหรือว่าปิดอย่างเงี้ยครับ อ่า ก็ทั้งหมด แล้วก็ Open All ก็เหมือนกันนะครับ อ่า ถ้า Open All รับมาหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็รับมาหนึ่งเพราะว่าตัวนี้จะเป็นถ้ารับ Open All เท่ากับหนึ่งก็ตัวนี้ให้เป็น low นะครับ ก็เลยเป็นอ่าเปิดทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้นี่ close all เป็น high นะครับ ปิดทั้งหมด อ่า ตัวนี้ก็เป็นเป็น low นะครับ คือเปิดทั้งหมดแล้วก็ส่งค่า label มาที่ตัวนี่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งเป็นเปิดทั้งหมดเป็น Visual วี สี่ นะครับ ตัวนี้เป็น วี สี่ เป็นแบบ push นะครับ แบบกดแบบ push ไม่ได้เป็นแบบ switch นะครับ เป็นแบบ push แล้วก็ close all ก็จะเป็นแบบ push เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น วี ห้า นะครับ เป็น Visual วี ห้า แล้วก็ output หนึ่ง output หนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ relay ช่องที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ อ่า จากหนึ่งมาศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็คือส่งค่าศูนย์ไปแสดงว่าเป็น active low ก็จะทำงานนะครับ อ่า ตัวนี้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็น วี หนึ่ง วี ศูนย์ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม นะครับ ฟังก์ชันเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็จะมีการปริ้นออกจอ LED ด้วยนะครับ ตามโค้ดก็มีประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ เราก็จะไปทำการอัปโหลดโปรแกรม แล้วก็ทดสอบใช้งานกันเลยครับผม แล้วก็ทำการเสียบ ยู เอส บี นะครับ เข้าไปที่ตัว อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ แล้วก็เสียบที่คอมพิวเตอร์ ก็เลือกที่ Tool นะครับ เลือกเป็นบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก COM port นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น คอม สิบสี่ นะครับ ก็กดอัปโหลดโอเคครับ อัปโหลดเสร็จสิ้นแล้วก็จะมาทำการแชร์อินเทอร์เน็ตนะครับ ให้กับบอร์ด โอเคครับ แล้วก็จะมาทำการแชร์อินเทอร์เน็ตนะครับ ให้กับตัวบอร์ด อ่าเมื่อเมื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ ตัวบอร์ดนะครับก็จะมี อ่าก็จะมีคำสั่ง Connect เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูตัวจอ แอล ซี ดี นะครับ อ่าก็จะขึ้นว่า Smart Control อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วผมก็จะทำการ สั่งงานนะครับ ก็กด อ่าก็จะเปิด อ่า Channel ที่หนึ่งก็ติดแล้วนะครับ ก็สถานะว่า on นะครับ อ่าเปิด อ่า channel ที่สองก็ on นะครับ สามก็ on แล้วก็สี่ก็ on นะครับ สังเกตเห็นว่าหลอดไฟติดนะครับ อ่าหลอดไฟตัวนี้ติดนะครับ โอเค นี่หลอดไฟติด ถ้าปิดนะครับ อ่าก็ off นะครับ สถานะที่จอ ตัวจอ L แอล ซี ดี นะครับ ก็ off แล้วก็เปิดทั้งหมด อ่ะก็จะเปิดติดทั้งหมดเลยครับ ทั้งสี่ แล้วก็ปิดทั้งหมด ก็จะ off ทั้งหมดครับ แล้วก็เปิด หนึ่ง แล้วก็มาเปิดทั้งหมด อ่ะก็จะติดหมดเลย แล้วก็ ปิดหนึ่ง ปิดสอง เปิด แล้วก็ปิดทั้งหมด อ่ะก็จะปิดหมดเลยนะครับ อ่ะเปิดทั้งหมด หรือว่า หรือว่าปิดทีละดวงนะครับ ปิด ปิด หรือปิดทั้งหมด สอง on สาม on สี่ on นะครับ หรือปิดทั้งหมด อ่าก็จะ off ทั้งหมดเลย แล้วก็เปิดทั้งหมด อ่า หลอดไฟก็เห็นว่าหลอดไฟติดทั้งสี่หลอดนะครับ อ่า ปิดทั้งหมด เปิด ปิด เปิด นะครับ อ่า ดับทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ ก็ ทดสอบใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เพื่อนๆคนไหนนะครับ มีข้อสงสัยหรือว่า อยากสอบถามนะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการ อ่า เป็น smart home หรือว่าเป็น smart farm ก็ได้นะครับ ก็คือ มันสะดวกตรงที่ว่าเราสามารถ on ได้ทั้งหมด หรือว่า on ได้ทีละตัว หรือว่าปิดทั้งหมดพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ ก็เป็น อ่า การ รดน้ำแบบแยกอิสระสี่โซนอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าไปประยุกต์เพิ่มเติมใส่เป็นแบบ auto หรือว่า manual โดยที่สามารถตั้งเวลาได้หรือว่ามีใส่เซ็นเซอร์อะไรเข้าไปอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ ครับผม ก็ ถ้าเพื่อนๆหรือว่า ทุกท่านนะครับที่ ชื่นชอบนะครับหรือว่า เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นนะครับผม ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบการสาธิตไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ